สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ แล้วก็วันนี้ตามที่สัญญากันเอาไว้ครับพี่ฟอร์ดว่าเราจะพาน้องๆเนี่ยมาตะลุยอำเภอองครักษ์ครับซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของมศวองครักษ์นี่เอง
นิยมนะครับจากเด็กที่มาสอบมศวสอบตรงครั้งนี้นะครับมีอะไรบ้างครับพี่ออฟ
ครับ ก็จะใช้เกณฑ์การวัดก็คือจำนวนผู้สมัครครับแล้วก็อัตราการแข่งขันครับพี่ฟอร์ดซึ่งเริ่มต้นจากอันดับที่
ครับ
10 เลยครับอันดับที่
ครับ
10 คณะเภสัชศาสตร์สาขาเทคโนโลยีเภสัชภัณฑ์ 6 ปี อันดับที่ 9 เศรษฐศาสตร์ อันดับที่ 8 สาขากายภาพบำบัดคณะสหเวชศาสตร์ อันดับที่ 7 คณะพละศึกษาสาขาสาธารณสุขศาสตร์ชุมชน อันดับที่ 6 คณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์กสบ อันดับที่ 5 คณะสังคมศาสตร์สาขาการบัญชี อันดับที่ 4 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการประถมศึกษากสบ อันดับที่ 3 คณะเภสัชศาสตร์ สาขาการบริบาลทางเภสัชกรรม 6 ปี อันดับที่ 2 คณะมนุษยศาสตร์ สาขาจิตวิทยา และอันดับที่ 1ก็คือคณะพยาบาลศาสตร์นั่นเองครับ ซึ่งมีจำนวนผู้สมัครถึง 4,938 คนครับ
มีอัตราการแข่งขันยังไงบ้างครับพี่ออฟ
อัตราการแข่งขันก็คือ 1 ต่อ 141 คนครับ
ก็คือ141คนรับแค่คนเดียวแล้วอย่างนี้
ใช่ครับ
4,000 กว่าคนรับกี่คนครับพี่ออฟ
รับแค่ 35 คนเท่านั้นครับน้องๆ
โอ้โหถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับและคณะแรกวันนี้ที่เราจะไปนะครับก็คือคณะพยาบาลศาสตร์นั่นเองนะครับผมก็ดังนั้นแนะรุ่นพี่ไว้แล้วเนาะจะได้มาแนะแนวน้องๆนะครับไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วิชาที่เรียนนะคะ ก็จะเป็นวิชาทั่วไปค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ
สำหรับน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราต้องสอบวิชาเกี่ยวกับวิชาพยาบาลตอนนี้ไหมต้องตอบเลยนะครับว่ายังครับผม
ในเมื่อไม่มีสอบวิชาพยาบาลนะคะ เราก็ต้องกลับไปเน้นทบทวนเนื้อหาม.4 ม.5 ม.6 นะคะ กลับไปอ่านให้เข้าใจ ฝึกทำโจทย์เยอะๆ มีเวลาให้การทำข้อสอบเตรียมตัวเพื่อมาสอบนะคะ
ครับน้องๆอาจจะตกใจกับจำนวนเพื่อนๆที่มาสอบเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าน้องๆอย่าเพิ่งไปกังวลถึงเรื่องนั้นนะครับเราต้องทำของตัวเองของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่แข่งกับตัวเองแข่งกับเวลา
ครับผม
ในการสอบค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคณะเรานะคะ ก็มีการออกกฎข้อนี้ไว้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 40 กิโลกรัมแล้วก็ส่วนสูงเนี่ย 150 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ
สำหรับน้องๆผู้ชายนะครับก็มีน้ำหนักตั้งแต่50กิโลกรัมขึ้นไปนะครับส่วนสูงก็165เซนติเมตรขึ้นไปครับผม
เหตุผลที่ต้องมีการบัญญัติกฎข้อนี้ไว้เพื่อที่จะนำไปใช้ในงานปฏิบัติงานพยาบาล เช่นการใส่สายน้ำเกลือให้กับผู้ป่วยนะคะ
การเข็นรถเพื่อช่วยผู้ป่วยนะครับ ครับสำหรับการสอบสัมภาษณ์นะครับ จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือถามตอบกับอาจารย์ทั่วไปนะครับ ส่วนที่2ก็คือเป็นการสอบข้อเขียนนะครับ ข้อเขียนเป็นยังไงครับพี่หยก
ก็สำหรับข้อเขียนนะคะ ก็เป็นข้อเขียนที่ใช้ในการทดสอบทัศนคติต่อวิชาชีพพยาบาลค่ะน้องๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเป็นข้อเขียนแบบเป็นเรียงความหรือว่าเป็นทางวิชาการไม่มีเลยค่ะเป็นการวัดว่าน้องๆเนี่ยมีความถนัดในวิชาชีพนี้หรือเปล่าก็จะถามอย่างเช่นว่าให้น้องวาดรูปคนวาดแล้วก็เขียนความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับชีวิตในชีวิตประจำวันของน้องๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะก็เอกสารสำคัญนะคะ ของคณะเรามีเยอะค่ะ ที่ต้องเตรียมมาในวันสัมภาษณ์นะคะ ก็มีฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะ มีเอกสารสำคัญทางเกี่ยวกับตัวน้องๆนะคะ ทั้งทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ผลการเรียนแล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่น้องต้องเตรียมมา
ครับผมและที่สำคัญนะครับก็คือเราห้ามลืมแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เอกสารทุกชิ้นสำคัญนะครับ ก็คือว่าถ้าน้องลืมแม้แต่ชิ้นเดียวจะหมดสิทธิ์สอบสัมภาษณ์
ค่ะสำหรับเอกสารสำคัญเนี่ยน้องๆสามารถเข้าไปดูที่ทางเว็บไซต์มหาลัยของเรานะคะ อย่างที่น้องๆรู้นะคะว่าจำนวนผู้เข้าสอบของคณะเราเนี่ยเยอะมาก พี่ก็ตื่นเต้นมากค่ะตอนที่สอบ อย่างเรารู้จำนวนคนแล้วก็ไหนจะข้อสอบ แต่ว่าเราตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวมาเพื่อวันนี้นะคะ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
เราก็อย่าไปแข่งกับคนอื่นนะครับ เราแข่งกับตัวเองให้ดีที่สุดครับผมทำข้อสอบของเราให้ดีที่สุดครับผม
ใช่ บ๊ายบาย
My beautiful, my girl, and so beautiful, my girl. In the cube. <laughs> Girl, this is my confession. Drop that.
ครับผมและคณะต่อไปนะครับ ที่เราจะไปก็ถือเป็นอีกหนึ่งคณะนะครับ ที่ติด1 ใน 10ใช่ไหมครับพี่ออฟ
ใช่แล้วครับนั่นก็คือคณะเภสัชศาสตร์ครับซึ่งติดถึง2ภาควิชาด้วยกันนะครับ1 ใน 10ของเรานะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขารอกันเรากันอยู่แล้วครับไปกันเลยแล้วกัน
ครับผม
สำหรับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ คณะเภสัชศาสตร์จะแบ่งเป็น 2 สาขาด้วยกันนะครับ คือ 1. เทคโนโลยีเภสัชภัณฑ์และ 2. การบริบาลทางเภสัชกรรมนะครับ ส่วนความแตกต่างของ 2 สาขานี้นะครับ ก็คือเทคโนโลยีเภสัชภัณฑ์นะครับ จะเน้นไปทางการผลิตยาทางโรงงานนะครับ ส่วนการบริบาลทางเภสัชกรรมนะครับ จะเน้นไปการดูแลผู้ป่วยการจ่ายยาที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ ส่วนทั้งสองสาขาวิชานี้นะคะ น้องๆที่จะมาสอบตรง ก็จะเจอข้อสอบเดียวกันค่ะ นั่นก็คือมีข้อสอบภาษาอังกฤษ ความถนัดทางการเรียน เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ แล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะ
ส่วนวิชาที่ควรเน้นนะครับ ก็คือเคมีครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ จะออกข้อสอบเคมีค่อนข้างลึกมากนะครับ ส่วนชีวะนะครับ ก็จะเน้นข้อสอบไปทางมัธยมศึกษาปีที่ 4 และ 5 ครับ ส่วนมัธยมศึกษาปีที่ 6 จะออกไม่เยอะมากนะครับ ส่วนคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะ ออก diff integrate ไม่ยากมากนะครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ
ค่ะสำหรับวิชาฟิสิกส์นะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากขอให้น้องๆนะคะ ไม่สับเพร่าในการคำนวณก็พอค่ะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะออกเป็นทั่วไปนะคะ ทั้ง grammar vocab แล้วก็ reading น้องๆก็อ่านข้อสอบไปก็อย่าเพิ่งหลับเพราะอาจจะยาวสักนิดนึงนะคะ มาถึงความถนัดทางด้านการเรียนกันบ้างค่ะ ความถนัดทางด้านการเรียนนะคะ จะมีข้อสอบค่อนข้างเยอะ น้องๆก็อย่าเพิ่งตกใจไปแล้วพี่ก็ขอให้น้องๆนะคะ แบ่งเวลาให้ดีค่ะ ไม่ใช่ว่าข้อนี้ยังทำไม่ได้แล้วก็คิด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 มันทำให้เสียเวลานะคะ น้องๆอาจจะพลาดโอกาสในการทำข้อง่ายๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะเอาข้อง่าย ๆ ไปไว้ด้านหลัง ค่ะ น้องๆหลายคนนะคะ ก็จะสงสัยกันมากเลยว่าเนี่ยมาสอบตรงคณะเภสัชศาสตร์จะมีออกเกี่ยวกับเรื่องยาไหมยาอย่างนี้ใช้ยังไงต้องเก็บยังไงทานอย่างไรใช่ไหมคะพี่ขอบอกเลยว่ายังไม่มีค่ะ มันจะลึกเกินไปนะคะงั้นน้องๆไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ไปขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือในส่วนอื่นๆให้ดีดีกว่าค่ะ
ส่วนน้องๆที่ผ่านข้อเขียนนะครับการก็จะเข้าสู่การเข้าสู่สัมภาษณ์นะครับ การสัมภาษณ์นะครับจะมีการสอบ2อย่างนะครับ ก็คือทัศนคติทางวิชาชีพ แล้วก็สัมภาษณ์กับอาจารย์นะครับ ทัศนคติทางวิชาชีพนะครับ น้องๆไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นข้อสอบทางจิตวิทยานะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ
ค่ะ มาถึงในส่วนของการสัมภาษณ์นะคะคำถามที่น้องๆทุกคนจะต้องเจอก็คือทำไมน้องๆถึงเลือกที่จะเรียนคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ น้องๆก็เตรียมคำตอบมาให้ดีๆนะคะ แล้วก็จะมีคำถามเกี่ยวกับว่าน้องๆจะมีปัญหาไหมถ้าจะต้องมาอยู่หอพักนะคะ เพราะว่าคณะเภสัชศาสตร์ของเราเรียนที่องครักษ์ถึง 6 ปีด้วยกันค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่น้องๆควรจะต้องเตรียมมานะคะ นั่นก็คือ portfolio ค่ะ อาจารย์ก็จะดูว่าในระดับมัธยมปลายของเราน้องๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าน้องๆเอาแต่เรียนอย่างเดียวนะคะ
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสือมากๆนะครับ
ค่ะ แล้วพวกพี่ๆนะคะ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกำลังรอต้อนรับน้องๆเภสัชศาสตร์รุ่นที่ 17 อยู่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันครับ
C'est bon. Fais-moi du bien.
เอาละครับน้องๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับคณะสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นคณะสุดท้ายของเทปนี้แล้วครับ นั่นก็คือคณะแพทยศาสตร์นั่นเองครับ
ครับผมวันนี้มาเจอกับรุ่นพี่สองคนนะครับคือน้องคิมกับน้องป๊อปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็น้องสองคนนะครับเป็นตัวแทนจากคณะแพทยศาสตร์เนาะของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าคณะแพทย์นี่ไม่ได้สอบตรงร่วมกับของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับก็ได้ข่าวว่ามีโครงการพิเศษครับพี่ออฟก็คือโครงการของนอตติงแฮมอยากทราบว่านอตติงแฮมนี่เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรครับผม
คือนอตติงแฮมเนี่ยเป็นโครงการร่วมระหว่างคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมครับเขาจะเรียนที่สหราชอาณาจักรเป็นเวลาทั้งหมด 3 ปี คือปี 1 ปี 2 และปี 3 นะครับ ส่วนปี 4 5 6 เนี่ยเขาก็จะมาเรียนร่วมกับภาคปกติครับผม
ก็คือกลับมาเรียนที่นี่ประเทศไทย
ใช่
ของเรา
ค่ะ
แล้วพอจะทราบแนวข้อสอบของการสอบนอตติงแฮมไหมครับ
ค่ะการสอบ Nottingham นะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เรายื่นใบสมัครเราจะต้องยื่นคะแนน IELTS ด้วย ซึ่ง IELTS เนี่ยจะต้องเกิน 7 เมื่อ IELTS ผ่านแล้วเราก็จะสอบข้อเขียนค่ะ
ครับผม
ก็เป็นการสอบวัด IQ แล้วก็สอบวิชาชีววิทยา แล้วเมื่อข้อเขียนผ่านก็จะสอบสัมภาษณ์จากอาจารย์คณะแพทย์มศวของเราแล้วก็คณะแพทย์จาก
ครับผม
Nottingham ด้วยค่ะ
คือมีการสัมภาษณ์สองครั้งคือสัมภาษณ์คัดออกคัดออกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ คัดออกค่ะ
แล้วการสัมภาษณ์นี่ถือว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะแล้วก็
อย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
คือมีข้อเขียนก็ภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ใช่
ใช่
ใช่ไหมแล้วมีอะไรจะฝากกับน้องๆเรื่องภาษาอังกฤษไหมครับงั้น
ค่ะก็การสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยากพอสมควรน้องก็จะต้องเตรียมตัวมาให้เป็นอย่างดีนะคะ ต้องมีความมั่นใจในตนเองค่ะ
บุคลิกทุกอย่างเลยครับ ทั้งสำเนียงการพูด vocab ทุกอย่างต้องแม่นครับ
เห็นว่านอกจากจะเก่งสายวิทย์แล้ว ก็ยังต้องเก่งภาษาอีกด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
เอาละต่อไปแล้วก็จะมีอีกโครงการหนึ่งใช่ไหมครับที่เรียกว่าโครงการของกสพทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
คืออะไรครับ
ก็คือเป็นกลุ่มสถาบันแพทย์แห่งประเทศไทยครับ เป็นกลุ่มของ
เป็นการสอบของทั่วประเทศอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เราก็จะเลือกได้4 อันดับ
ครับ
ก็คือเลือกสามารถเลือกคณะแพทย์ได้ทั่วประเทศเลย
ครับ
ทันตะด้วย
ค่ะ
จะมี
อ๋อ
อ่า
ทั้งแพทย์และทันตะรวมอยู่ด้วย แล้วก็จะแบ่งเป็น
คือเป็นของทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมครับแต่ก็เลือกมหาลัยว่าเราจะเลือกมหาลัยเป็นอันดับอันหนึ่งใช่ไหมครับเหมือนตอน
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
เอนทรานซ์ใช่ไหมครับพี่ออฟ
ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะมีการสอบแบบใหม่ใช่ไหมครับมันคืออะไรครับรูปแบบใหม่
อืม
ใช่ครับปีนี้มันจะเป็นต่างจาก ปีก่อนๆครับ คือปีก่อนๆอย่างเงี้ย คือจะแบ่งเป็น2 part 30%เป็นความถนัดใช่ไหมครับ แล้วก็อีก 70%เป็นวิชาการแต่วิชาการของปีก่อนๆเนี่ย จะจัดโดยของกสพททั้งหมดเลย
ครับ
แต่ปีนี้เปลี่ยน
แต่ปีเนี้ย เปลี่ยนครับ
ครับ
ก็คือมาใช้ข้อสอบของสทศอะค่ะ
อ๋อมีทั้งหมดกี่วิชานะครับ
7 วิชาค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ชีววิทยา ฟิสิกส์ เคมี
สังคมครับ
แล้วก็สังคม
วิชาทั่วไป
ใช่
ค่ะ
ที่สอบกันทุกๆคัน
เรียกได้ว่าทุกสาขาวิชาเลยนะต้องสอบ
ใช่ แต่ถามว่าง่ายไหม
ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ก็คือจะ
เลย
เลยครับ
ต้องยากกว่าคณะอื่นๆแน่นอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษไหมครับ
ไม่ครับ
เป็นภาษาไทยค่ะ
อ๋อเป็นภาษาไทยก็คือทั่วไปแต่ก็เกิดการแข่งขันสูงเนาะเพราะมันก็เป็นคณะเดียวทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมพี่อ๊อฟ
แล้วอย่างนี้เนี่ยจะต้องเน้น ข้อสอบวิชาไหนเป็นพิเศษไหมครับหรือว่ายังไง
คืออย่าง part 30%อย่างเงี้ยเราควรเก็บคะแนนให้มากที่สุด part ความถนัดอะครับ
ครับ
ค่ะ ซึ่งน้องก็สามารถไปซื้อหนังสือมาฝึกทำโจทย์กันได้ตามร้านหนังสือทั่วไป
คือมีขายทั่วไปใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะ
แล้วอีก part หนึ่ง
มีได้ข่าวว่ามีแต่ละ part แบ่งยังไงบ้างครับวิชาพวกนี้
อ่า
part 30%ของความถนัดก็จะแบ่งเป็นจริยธรรมครับ part ที่ 1 แล้วก็ part ที่ 2 ก็จะเป็นเชื่อมโยงครับ ซึ่งเหมือนกับ GAT ที่เราทำกันอยู่นะครับ แล้วก็ part ตรรกะครับวัด IQ ครับผม part ที่เก็บควรเก็บให้ได้เต็ม100คะแนนเลยก็คือ part เชื่อมโยงครับ
ควรจะต้องเก็บให้เต็มร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องเป็นการดึงคะแนนของน้องๆเอง
ใช่ครับ
ใช่
แล้วยากไหมครับวิชานี้
ก็ไม่ถือว่าไม่ยากมาก
ถือว่าไม่ยากใช่ไหมคือเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดที่น้องสามารถเก็บคะแนนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอีกไหมฮะ
แล้วก็มีส่วนของตรรกะนะคะ ก็คือข้อสอบมันจะเยอะมากแต่เวลามันน้อย น้องก็ต้องแบ่งเวลาให้ดี จัดสรรให้ดี ไม่งั้นน้องก็จะทำข้อสอบไม่ทัน
ก็ลองต้องลองแบบลองทำแบบทดสอบดูก็ลองกะเวลาดูว่าทำทันไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝึกทำบ่อยๆเนาะสำหรับข้อสอบ
ส่วนมากจะเป็นแนวแบบคิดเลขเร็วมากๆเลยครับ
อืมครับ ทีนี้พอหลังจากเราสอบวิชาชุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนี้มีสอบอะไรต่อไหมครับ
ก็คือสอบ7วิชา
อ่า
เราต้องติดประกาศคะแนนก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
อืม
สัมภาษณ์เป็นยังประมาณไหนบ้าง
สัมภาษณ์นี้ก็แล้วแต่ของมหาลัยอะค่ะ ก็คือแต่ละมหาลัยก็จะเรียก นักเรียนไปสัมภาษณ์เอง
ครับผมแล้วของมศวนี่สัมภาษณ์ยังไงบ้างครับ
ของมศวนี่ก็จะมีนัดมาสัมภาษณ์พร้อมกับตรวจร่างกายค่ะ
ก็คือเป็นพื้นฐานทั่วไป
จากอาจารย์แพทย์
อ๋อ
ครับ
ครั้งเดียวเลยไหมครับหรือว่าต้องสองครั้งเหมือนนอตติงแฮม
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียวก็พอใช่ไหม
มีอะไรจะฝากน้องอีกนิดนึงไหมครับเรื่องเกี่ยวกับการทำคะแนน
อืม อืม
ก็ปีนี้นะคะ ก็ข้อสอบเปลี่ยนค่ะ ก็ไม่ว่าข้อสอบจะออกมายังไง น้องก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ เพื่อความฝันของเราค่ะ
อืม
และตั้งใจเรียนทุกวิชานะครับ ตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 ตั้งใจตลอดฝึกทำโจทย์มาเรื่อยๆ แล้วน้องก็จะทำได้เองครับ
มาพูดถึงบรรยากาศคณะแพทย์มศวดีกว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับการเรียนเครียดไหม
ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เครียดมาก
ไม่เครียดครับ
พี่น้องรักกันมีความสัมพันธ์กันดีค่ะ
แล้วยังไงต้องมาเรียนที่ประสานมิตรไหมครับหรือว่าเรียนที่องครักษ์เดียวเลย
ค่ะก็ปี1ปี4ปี5ปี6จะเรียนที่องครักษ์ค่ะ แล้วปี2ปี3ก็จะไปเรียนที่ประสานมิตร
เขามาเรียนที่โรงพยาบาลด้วยเรามีฝึกงานใช่ไหมครับพี่ออฟ
ใช่
ค่ะ แต่ในอนาคตก็จะย้ายมาเรียนที่องครักษ์ทั้ง6ปีเลยค่ะ
ใช่ครับตึกนี้เลย
อ๋อ
อ่ะอันนี้เราก็อยู่ที่ตึกใหม่
อ๋อ ตึกใหม่
เป็นตึกเรียนของคณะแพทย์ที่
ของคณะ
ครับ
องครักษ์นั่นเองนะครับพี่ฟอร์ด
ดีครับ
เอาละนี่ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับจากพี่ๆทั้งสองคนนะฮะพี่ป๊อปแล้วก็พี่คิมนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนก่อนนะครับขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเทปนี้นะครับก็จะจบอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์นี่เอง
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะไปตามกันต่อว่าเทปต่อไปเนี่ยนะครับเราจะไปเจอกับคณะอะไรครับ
ครับผม
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่สมัครเข้ามาในสายแพทย์ก็วันนี้ก็ถือได้ว่ารับข้อมูลไปเต็มอิ่มเลยครับพี่ฟอร์ด
ใช่แล้วครับพี่ออฟแล้วเทปหน้านะครับเราก็ยังอยู่ที่องครักษ์ใช่ไหมครับพี่ออฟ
ใช่ครับซึ่งเราก็จะเจอกับคณะพละศึกษาครับคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็อีกหนึ่งคณะก็คือคณะสหเวชศาสตร์ครับ
ใช่แล้วครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังมีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามอะไรต่างๆนะครับก็สามารถมาสอบถามได้ที่ทาง PRswu ทุกช่องทางเหมือนเดิมครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
언젠가 그녀 손을 잡아볼래 올까요? 감은 두 눈이 이렇게 사는 날 도와줄까요? Hello.